ซ้ายครับมนตรีเปาอิน สัญญาณนกหวีดมาครับมนตรีร้องใส่แล้ว บอลผ่านเสาสองไปฮะ ได้เป็นคอร์เนอร์คิกครับ ยังอยู่ที่ทางด้าน มุมธง วางขึ้นมาครับแล้วลูกนี้มงย้อนจอยปัดอู้ตบหัวเลย ตบหัวประธานเอเลยครับ
เป็นโอกาสที่ดีครับ
<laughs>
ประธานนี่ไม่ได้ตบหัวง่ายๆนะต้องใช้เกมฟุตบอลผ่านเกมฟุตบอลนี่แหละ
โอ้โห
เจ้าตูนนะ
เจ้าตูนนะ
ตูนตู่ตายนะสามคนนะ
ตะกอตอ
สามพี่น้องตระกูลตอนะ
สวยสวยสวย
เอาละครับมนตรีใส่เท้ามาครับตรงนี้เอาเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ ขยับซ้ายมาลูกนี้อย่างอยู่ที่นั่นดอเลาะ
ไม่เห็นมีลูกหัวใจเลย
ขยับไล่เส้นมาลูกนี้
คืออะไร
เอาละครับไล่ซ้าย
อาจารย์ก็คืออะไรฮะ
พอจัดที่เซฟจริงลูกนี้เรียบร้อยครับเอาจนได้
สวยสวยเจ้าเจ้าเจ้า
แบงค์
ขอบคุณนะนางฟ้าสายบุญนะ
สวยแบงค์สวยตามสวยสวย
คุณนัทนะครับ ผมจำตำแหน่งไม่ได้รู้ ชำนาญการพิเศษนะที่เทศบาล ตำบลหัวตะพานนะหัวตะพานนะอบตหัวตะพานพิเศษเดชาน กองคลังนะครับ ชำนาญการพิเศษด้วยนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ อย่างนี้พี่อมรเอื้อมไม่ถึงนะยังไงก็ไม่ถึง มันไกลเกินไป
หยอดหน้าดู
ไปไม่ถึงหัวตะพานก็อยู่แค่
หยอดหน้าดูเหมือนกันนะ
แถวแปดแก้วพอ
มาก็ขี่ผ่านมันไม่แวะเข้าไป
โดนทีมาไว้อีกโอเคครับเกมต่อกำลังมันนะเชิญ
เอาละครับบอลลูกนี้ครับขยับเข้ากลางมา พลิกแล้วเจอแซะย้อนคืนมาครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ บอลยังอยู่ที่ทางด้าน ผู้สามประตู
เพชรมาเพชรมาพี่อ้ำมาพี่
ออกไปด้านขวา พิยม
สวย
แพทย์กรติดมานบหน้าแก้วครับ บนตี ให้ไล่เส้นมาลูกนี้พีคสวยครับเอาแล้วลงใจเลยครับนี้ เจ้าตูนครับปัดที่ข้างหลังครับ สามพี่น้องที่ ชอบฟุตบอลทั้งสามคนเลยนะครับตูนตู่ตาย นะครับ
แต่ตูนนี่จะไปทางสุภาพสตรีมากกว่านะ
อ๋อ
ครับ
สายจกนะ
อ่าฮะ
ยัดเสาแรกครับลูกนี้ เคลียร์มาได้แพทย์ธนกร วางมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ ยังเก็บได้ มานพ ขยับซ้าย ฝากมาแดนกลางครับพงศธรครับเปลี่ยนแกมาลูกนี้ขวา ลูกนี้ฝากเข้าครับประธานเอโดนตัดได้ครับแอฟให้ลูกนี้อ้ำ
ตัวเยอะตัวเยอะแล้ว
แพทย์ธนกรวางตักมาแบงค์สาลาดินโอ้โหจับบอลนี้ แบงค์ ย้อนมาครับ พี่แอฟ
มาขวาพี่ขวาได้
อ้ำจีรพงศ์ไหลครับแพทย์ธนกรจับ
ไปพี่ยมพี่ยมมาพี่
ลูกนี้สืบเท้าแล้วใส่เลยครับติด อย่างที่นั่นแพทย์ธนกรครับขยับซ้ายมา ต่อเลาะวิ่งฝันขาวมาเลยฮะ